บ้านฉันมีแนวเนินป่า มีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขัน ลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่าย วารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้าง มีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูฮกรู มีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับเราพบกันวันนี้ก็ต้องย้ำกับท่านผู้ชมแฟนรายการที่เคารพว่า ฤดูกาลแห่งการเพาะปลูกประจำปีนั้นเริ่มแล้วแม้ว่าหลายท่านที่อยู่ในเขตชลประทานจะได้มีการเพาะปลูกอยู่ตลอดเวลาผมขอย้ำกับท่านทั้งหลายว่า อย่าให้เกิดการสับสนการเกษตรขึ้นในใจท่าน เพราะ ท่านต้องจำแนกแยกแยะว่าวันนี้ ท่านทำเกษตรแบบทำมาหากิน ดำรงชีพเหลือจึงจะขาย หรือท่านจะทำเกษตรเพื่อการค้าขายเพราะว่าวิธีปฏิบัติแนวทางปฏิบัตินั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดขึ้นอยู่กับว่าท่านทำการเกษตรแบบไหนจำแนกแยกแยะให้ชัดเจนแล้วความสำเร็จจะรออยู่ข้างหน้านะครับและวันนี้เรามีอะไรมาคุยกันติดตามชมครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับ สาระเกษตรในวันนี้ เรื่องที่เราจะหยิบยกมาคุยกันนั้น ปกติทิดบ้วนบางประมาก็จะเชิญชวนให้ท่านนั้นปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ และอย่าตัดโค่นต้นไม้ นั่นหมายถึงว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ถูกที่ถูกทางนะครับ แต่ถ้าเราปลูกต้นไม้ แล้วเราละเลยในการตกแต่งดูแล ต้นไม้เหล่านั้นอาจจะเป็นต้นไม้ที่สร้างปัญหา อย่างนี้ ตัดได้ แต่งได้ ท่านควรจะแต่งหรือควรจะตัดโค่น ตัวอย่างกรณี ต้นสนมีคนปลูกเอาไว้ชายรั้วบ้านและที่หน้ารั้วบ้านนั้นมีถนนที่ผู้คนสัญจรไปมาถามไถ่แล้วได้ความว่าเมื่อตอนเริ่มลงมือปลูกนั้นตั้งใจจะตัดให้เป็นแนวรั้วเป็นแท่งแต่วันเวลาผ่านไปไม่ได้ตัดแล้วต้นมันสูงใหญ่มากอย่างนี้ก็อันตราย จริงอยู่ครับสนนั้นลู่ลมหักโค่นยากแต่วันนี้ลมพายุที่มานั้นไม่เหมือนเดิมครับประกอบกับว่าบ้านท่านเป็นพื้นที่ดินทรายด้วยอย่างนี้ก็จำเป็นต้องตัดครับไม่ต้องห่วงครับ ตัดแล้วตอที่เหลือเดี๋ยวมันแตกใหม่แล้วค่อยตัดให้เป็นแนวรั้วนะฮะก็สามารถทำได้ ทีนี้เวลาตัดบอกว่าไม่มีแรงตัดไม่มีความชำนาญในการตัดเดี๋ยวนี้ไม่ยากครับเพราะมีคนที่มีอาชีพรับตัดต้นไม้ ก็มีสองแนวทาง ท่านจะจ้างเขาตัดว่ากันเป็นต้นต้นละเท่าไหร่ แต่ว่าไม้เป็นของท่านหรือจะเลือกวิธีที่สองเรียกเขามาตัดแล้วก็ยกไม้ต้นนั้น ให้เขาไปเลยเราไม่ต้องจ่ายค่าตัดทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะต้นสนต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขาแล้วก็ที่เห็นอยู่ใกล้เคียงนั้นคือไฟฟ้าครับเพราะว่าถ้าพายุพัดมาต้นไม้ล้มกิ่งฉีกขาดไปเจอสายไฟฟ้าเข้ามันก็จะสร้างปัญหาเพราะกว่าจะซ่อมแซม การที่ไม่มีไฟนั้นโอ้โหเป็นทุกข์อย่างยิ่งเพราะว่าเวลานี้อากาศร้อนจัดมากและร้อนแทรกอยู่ในทุกฤดูกาล เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือพี่น้องทุกท่านช่วยกัน ตัดต้นไม้ที่อยู่ไม่ถูกที่ถูกทางหรือ แต่งก็คือว่าเราตัดเป็นบางส่วนเพื่อไม่ให้สร้างปัญหาไม่ให้ต้นนั้นสูงเกินไปด้วยการตัดยอดนะครับเพราะฉะนั้นของทุกอย่างในโลกนี้ในเสียมีดีในดีมีเสียโปรดพิจารณาและช่วยกันนะครับ สวัสดีจ้าประชุมนี่ฉันจะบอกว่าเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาเนี่ยนะ เป็นวันอนุรักษ์ควายไทย ทำไมต้องอนุรักษ์มาเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ จำนวนประชากรของควายเนี่ยมันเหลือน้อยแล้ว สาเหตุก็เพราะว่า วงจรชีวิตของเขาเนี่ยกว่าจะตั้งท้อง แล้วก็อุ้มท้องอยู่ตั้ง10 เดือน แล้วก็คลอดมา1ตัว นะเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาเนื้อควายไปทำลูกชิ้นเสียหมด และปัจจุบันถ้าเราจะเรียกว่าควายหรือกระบือก็ได้แต่ถ้าเราจะมองอีกมุมหนึ่งนะถ้าเราเลี้ยงไว้สักตัวเป็นเพื่อนแล้วก็เราเรียกเข้าไม่ว่าโรงงานปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้หญ้าซึ่งเคยเป็นวัชพืชก็จะกลายเป็นของมีค่าเป็นอาหารของเพื่อนเราที่เรียกว่าไอ้ถุยหรือว่าควายไทยของเรานี่แหละเรียกสมัยว่าเป็นโรงงานปุ๋ยอินทรีย์เคลื่อนที่ก็ได้ นะ แล้ววันที่15เนี่ยก็เป็นวันครอบครัวสากล คำว่าครอบครัวเนี่ยสำคัญนะประชุม เพราะว่าถ้าครอบครัวเข้มแข็งแข็งแรงก็เหมือนที่ฉันเคยบอกสถาบันครอบครัวคือเสาเข็มของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นจงรักครอบครัวก่อนจะไม่มีครอบครัวให้รัก แม่ถ้าทำได้อย่างที่ฉันบอกนะ แจ้วเลย
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับทิดบ้วนชวนชมวันนี้ ผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวงานแฟร์แห่งหนึ่งนะครับ ที่เขาจัดขึ้น แน่นอนที่สุดครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ งานเกษตร ในยุคปัจจุบันหลังจากที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเริ่มปลูกผักขึ้นซุ้มเดี๋ยวนี้งานที่ไหนๆก็จะมีการสร้างซุ้ม แต่ถ้าเผื่อท่านทำซุ้มที่มันใหญ่โตเกินขนาดไปเนี่ยผลที่ตามมาก็คือว่าสิ่งที่จะขึ้นซุ้มนั้นก็จะลำบากไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซุ้มต้องมีขนาดพอเหมาะแก่การเจริญเติบโตของผักแต่ละชนิดนี่ก็เป็นข้อคิดประการหนึ่งไม่อย่างนั้นก็จะดูแล้วหลวมๆดูแล้วไม่ดกดูแล้วไม่เยอะเพราะฉะนั้นขนาดของซุ้มจำเป็นทีนี้การสร้างซุ้มอีกแบบหนึ่งอันนี้ดีครับ คือสมมติว่าที่บ้านท่านเนี่ยมีสักบริเวณหนึ่งเล็กๆแล้วท่านไม่ต้องยุ่งยากเรื่องรดน้ำท่านก็สร้างคูน้ำขึ้นมาจะเป็นรูปวงกลมจะเป็นรูปวงรีอะไรได้ทั้งนั้นขนาดความกว้างก็ไม่ต้องกว้างมากเอาแค่ครึ่งเมตรถึงประมาณ1เมตร จะทอดสะพานหรือไม่ทอดสะพานก็แล้วแต่ แล้วก็ทำซุ้มทรงเอผมเรียกซุ้มทรงเอเหมือนตัวเอเนี่ยนะครับเอาไม้มาพาด แต่ขอฝากไว้อย่างถ้าเผื่อเราไปใช้ตาข่ายพลาสติกอันนี้ผมทดลองมาเยอะครับพืชผักหรือสิ่งต่างๆไม่ค่อยชอบครับ ลองมาแล้วเยอะครับกรุณาเปลี่ยนไปใช้อวนตาข่ายนะครับหรือจะเป็นตาข่ายดักปลาได้แต่ถ้าเป็นพลาสติกไม่ชอบผมก็ยังไม่รู้ใจพืชว่าเป็นเพราะเหตุใด นะฮะนั่นก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ซุ้มของท่านนั้น ขึ้นไม่เต็มหรือบางครั้งไม่ขึ้น แต่ว่าถ้าดูจากซุ้มนี้จะเห็นว่าบางซุ้มไม่ขึ้นเพราะพืชผักที่เอามาปลูกนั้นป่วยครับเนี่ยอย่างที่เห็นมีงอๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบไปคุยในช่วงศัตรูพืชนะครับ แต่ว่าที่ดีก็คือว่ารอบๆเขาปลูกผักบุ้งไทยนี่แหละครับอันเนี้ยดีมันจะทำให้ดู คูน้ำอันนี้สวยและบริเวณที่เหลืออยู่นั้นเป็นซุ้มไม้ไผ่มาตั้งเอาไว้นั่งพักนอนพักเล่นก็เท่ดีเหมือนกันและบริเวณที่เหลืออยู่ก็อาจจะปลูกผักเป็นแปลงหรือปลูกผักเป็นสวนจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือจะเป็นพืชผักก็ได้ทั้งนั้นแต่สิ่งสำคัญก็คือ เพื่อไม่ให้เป็นภาระงานเยอะท่านจะต้องเดินระบบน้ำไว้อย่างถาวรถ้าเผื่อว่าท่านกำหนดแผนผังไว้ชัดเจนแล้วนี่ก็พาเอามาดูเพื่อท่านจะได้นำไปประยุกต์แล้วก็ใช้ประโยชน์ที่บ้านของท่านนะครับ ภาพนี้มีความหมายท่านผู้ชมครับโอ้เจ้านกพิราบตัวนี้ไม่รู้เวรกรรมอะไรหรือไปทำอะไรมาขาจึงได้เจ็บเดินไปไหนมาไหนก็กระโผลกกระเพลกไม่ค่อยสะดวกแต่ยังบินได้ที่สำคัญคืออะไรครับมันมีเพื่อนแท้คอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆไปไหนก็ไปด้วยเอาเพราะฉะนั้นถ้าใครมีร่างกายครบ32ก็อย่ามาหาเรื่องป่วยทางจิตอีกนะครับและที่สำคัญพึงเอื้อเฟื้อต่อผู้ด้อยโอกาสกว่าในสังคมด้วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนนกคู่นี้นะครับ ท่านผู้ชมครับศัตรูพืชวันนี้ สืบเนื่องจากซุ้มที่นำไปชมเนี่ยเราจะเห็นว่าพืชตระกูลแตงที่ปลูกเนี่ยไม่เห็นผลเลยนะลูกเจอน้อยมากแทบจะไม่เห็นนะก็พิจารณาได้ว่าถ้าต้นที่เจริญเติบโตไปตามปกติ มันไม่ได้อายุ คือว่าอาจจะปลูกช้าไป ต้นกำลังอยู่ระยะกำลังเลื้อยกำลังโตแต่ยังไม่เลยถึงระยะออกดอกออกผลฉะนั้นการทำซุ้มเพื่อโชว์เนี่ย ต้องมีความสามารถหลายอย่างนะครับ เช่นการคำนวณว่าปลูกวันนี้มันจะติดผลขณะคนมาชมเมื่อไหร่พอดี แต่ไอชนิดที่ไม่เดินเลยนะมี2ปัจจัย 1. ซุ้มที่เกาะเขาไม่ชอบอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นโรคครับอย่างพืชตระกูลแตงที่เราเห็นเนี่ย จะเห็นว่าบางต้น ใบ ก็ยังพอใหญ่อยู่แต่มีอาการด่างเหลือง บางต้น มีอาการ หงิกหด นะครับไม่เลื้อยไม่โตเลย ถามว่ามันเป็นอะไร มันเป็นไวรัสครับ อ้าวแล้วมันเป็นไวรัสแล้วทำไมอาการมันถึงต่างกัน ที่อาการมันต่างกันเพราะว่าในพืชตระกูลแตงนั้น มีไวรัสที่เป็นสาเหตุของพืชตระกูลแตงมีหลายชนิด และถ้าเราปล่อยไว้ แมลงมาดูดกินต้นที่เป็นแล้วก็ไปปล่อยต้นอื่นต้นอื่นก็จะเป็นไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลานี้ต้องขอให้ท่านช่วยกัน ว่าโรคไวรัสในประเทศไทยนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะ เวลาเราเห็นต้นไม้ปลูกแล้วเป็นแบบนี้เราก็เสียดาย เราก็ไม่ถอนทิ้งไอ้อย่างนี้ถ้าเป็นนะถอนทิ้งเลยครับ เพราะว่ามันเป็นพืชล้มลุกอยู่แล้ว และรักษาไม่ได้ครับถ้าชื่อว่าไวรัสพืชรักษาไม่ได้ แต่กำจัดแหล่งกำเนิดของต้นออกไปได้เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่โรคต่อไป หรือใช้การป้องกันกำจัดโดยที่หยุดยั้งการถ่ายทอดเช่นกำจัดแมลงไม่ให้แมลงมันถ่ายทอดโรคจากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง ด้วยการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดแมลงเช่นอย่างคิวเทอร์อันนี้ก็ปราบได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนไปด้วยกัน พี่น้องครับ นอกจากนั้นไวรัสบางชนิดยังถ่ายทอดโดยติดไปกับเครื่องมือที่เราปฏิบัติหรือบางชนิดก็ถ่ายทอดไปโดยเมล็ดพันธุ์เพราะฉะนั้นเจอต้นไวรัสถอนทิ้งเลยครับบางคนบอกโอ้ยไวรัสง่ายเอาปุ๋ยมาใส่เดี๋ยวก็หาย อันนั้นเป็นภาพลวงตาครับ เพราะว่ามันแตกใบใหม่มามันจะเป็นใบที่สมบูรณ์อยู่ระยะหนึ่ง ต่อเมื่อเชื้อไวรัสเดินทางมาทำลายมันก็จะป่วยอีก รักษาไม่ได้ ต้องป้องกันและกำจัดไม่ให้เกิดแต่เวลามันเป็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะแตงนะ เพราะว่าไวรัสแต่ชนิดมันมีพืชอาศัยเยอะ ในทางวิชาการเรียกว่า host range ก็คือพืชที่มันจะอยู่อาศัยเนี่ยจำนวนมากมาย อย่างที่มีคนพูดว่าถ้าปลูกมะละกออย่าปลูกแตงร่วมด้วยเพราะว่าไวรัสชนิดเดียวกันมันเข้าทำลายได้ทั้งสองพืชนั่นเองครับ
ปุ๋ยตราพีระมิด ปุ๋ยตราพีระมิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพีระมิด ปุ๋ยตราพีระมิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพีระมิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยฟิโปเนก50 หมดปัญหาปลวกด้วยฟิโปเนก50 ท่านผู้ชมครับ คลินิกเกษตรวันนี้ก็มีหลายคำถามที่จะเอามาเร่งตอบกันหน่อยเพราะว่าคำถามมาเยอะ มีต้นแคคตัส ซึ่งหลายคนบอกว่าไหนเขาบอกว่าแคคตัสเนี่ยเป็นพืชที่อยู่ทะเลทรายทรหดอดทนแล้วทำไมมันตาย ความจริงที่ท่านเห็นเนี่ยไม่ตายหรอกครับแต่ต้นแม่เนี่ยตาย แต่ต้นลูกเนี่ยยังอยู่ได้ อันนี้คือการที่ท่านปลูกแคคตัสแล้วมันขาดน้ำเป็นเวลายาวนานมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการที่แยกต้นใหม่เอาไปปลูกและในปัจจุบันปลูกแคคตัสเนี่ยผสมดินให้ดีนะฮะตามต้องการแล้วแล้วก็เอาน้ำหล่อไว้ได้เลย ถ้าไม่มีเชื้อไม่เน่าตายหรอก นะฮะอย่างนั้นจะได้น้ำสม่ำเสมอดี นะครับเป็นพืชทนแล้งก็จริงแต่ว่าถ้าได้น้ำสม่ำเสมอการเจริญเติบโตก็จะดี คราวนี้ไปดูอีกต้นหนึ่งครับต้นไม้ต้นนี้ท่านบอกว่ามันเป็นอะไรปลูกต้นปาล์มเอาไว้หน้าบ้านปรากฏว่า มันผุมันเป็นแอ่งเลย อันนี้เพราะว่าแดดครับ ท่านไปตั้งแล้วไอ้ลำต้นส่วนที่เราเห็นเนี่ยมันโดนแดดเผาจนเซลล์มันตายตายแล้วมันก็ผุไอ้อย่างนี้ถ้าเราจะใส่ใจดูแลเราก็ ต้องศัลยกรรมให้ โดยการขูดผิวที่เสียออกไปปูนแดงป้ายทานะแล้วก็อาจจะต้องหาอะไรมาพรางแสงให้เขาหน่อยแต่ว่าถ้าต้นมันทรงไม่สวยขนาดนี้แล้วเนี่ยปลูกต้นใหม่ดีกว่าแล้วเริ่มต้นวางในตำแหน่งที่ดีนะครับไปข้อหนึ่งครับ มีคนถามบอกว่าปลูกต้นแก้วเจ้าจอม เขาบอกว่าจะตัดแต่งยังไงดีอันนี้ แล้วแต่ใจท่านชอบ ผมเห็นบางคนปลูกแก้วเจ้าจอมแล้วก็ตัด เอาไว้เป็นพุ่มเตี้ยๆก็มีนะ แต่บางคนก็ปลูกไว้เป็นลำต้นเดียวแล้วก็ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติก็มี แต่ถ้าปลูกเอาไว้ในบริเวณบ้านแล้วอยากให้มันเป็นทรงที่ดูดี นี่ผมก็ไปหาภาพนี้มาให้ท่านดูครับนะมีกิ่งอะไรแล้วก็รวบเข้าไป นะแล้วก็ให้มันบานเหมือนทรงร่ม เพราะฉะนั้นเรื่องของทรงเนี่ยมันเหมือนทรงผมอะครับบางคนชอบลองทรงบางคนชอบทรงแสกกลางอะไรก็ แล้วแต่นะฮะเราสามารถทำตามที่ใจเราต้องการได้นะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาจากแก้วเจ้าจอมและอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับมีบางคนปลูกมะม่วงแล้วบอกผิวมันไม่สวย ครับนี่อันนี้ความจริงก็พูดกันมาบ่อยแล้วนะฮะ คือเวลามะม่วงติดลูกเนี่ยท่านจะต้องตัดก้านช่อมะม่วงออกด้วยนะครับถ้าปล่อยผลไว้แล้วมีก้านช่อห้อยลงมา แล้วลมมันพัดขูดไปขูดมาแบบนี้ ผิวก็จะเสียกรณีส่งออกก็จะ ไม่ได้สินค้าที่มีคุณภาพตามตลาดต้องการเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็เก็บตกปัญหาต่างๆเอามาใช้หนี้ท่านในวันนี้นะครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า R2E2 ที่ฉันพูดถึง R2E2 เนี่ยนะ มันก็เป็นมะม่วง ผลก็กลมๆช่อดอกใหญ่การติดผลเนี้ยดีไม่ใช่มะม่วงบ้านเราหรอกมะม่วงเนี้ยเป็นมะม่วงที่มาจากออสเตรเลียต้นกำเนิดก็มาจากพันธุ์เค้น เป็นมะม่วงยุคที่3ยุคแรกก็เป็นมะม่วงไทยโบราณที่เกิดจากการเพาะเมล็ด ต่อมาเราก็ปลูกมะม่วงที่เรียกว่าปลูกเป็นเชิงการค้าเขียวเสวยน้ำดอกไม้นั่งกลางวันมหาชนก นะเขียวสามรสหรือจะเป็นน้ำดอกไม้มัน แล้วมาช่วงหนึ่งเราก็นำสายพันธุ์มาจากต่างประเทศมาทดลองแล้วก็เดี๋ยวนี้ที่เห็นปลูกแล้วชาวบ้านชอบปลูกกันก็ลูกมันคล้ายๆแอปเปิลก็คือ R2E2 แล้วที่มันสีแดงเนี่ยเพราะว่าถ้าซีกในมันโดนแดดนะสีจะออกแดงอมม่วงเลยเพราะว่าเป็นสารแอนโทไซยานินนะคุณสมบัติที่ดีเข้าก็คือว่ามันติดลูกเก่ง เอาจะหามาปลูกเอาไว้เป็นแฟชั่นก็ได้หรือว่าชื่อว่าปลูกมะม่วงประดับก็แล้วแต่แต่การใช้ประโยชน์ก็ได้เหมือนมะม่วงทั่วไปนั่นแหละ R2E2 นะจ๊ะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในวงการเกษตรเรานั้นในยุคหนึ่งเคยถกเถียงกันว่าไม่ควรใช้ปุ๋ยเคมีไม่ควรใช้สารเคมี ต้องทำอินทรีย์เท่านั้นอะไรต่างๆเหล่านี้ นั่นเป็นเพราะว่าเราไปเอาการเกษตรรูปแบบต่างๆมาปะปนกันครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้ง ท่านทำเกษตรส่วนไหนเป็นแปลงเกษตรเพื่อทำมาหากิน ส่วนไหนเป็นแปลงเกษตรเพื่อทำมาค้าขาย ส่วนไหนเป็นแปลงเกษตรเพื่อเกษตรความสุข บางครั้งไม้กระถางกระถางเดียวนั้นมูลค่ามากกว่าต้นไม้ที่เราปลูกตั้งเยอะแยะ เพราะว่าในการเกษตรแต่ละแบบนั้นมันจะมีรูปแบบการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปถ้าหากว่าสงสัยมีปัญหาใดๆนะครับมีปัญหาปรึกษาทิดบ้วนบางประมา @buan2494 ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติกดติดตามและก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ถ้าถูกใจท่านนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ